Ionto Treatment เป็นเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ที่มีความสามารถผลักยา หรือวิตามินผ่านรูขุมขนของผิวหนัง เพื่อให้ตัวยาซึมลงไปรักษาได้ดีกว่าการทายาด้วยมือตามปกติ วิตามินที่ใช้ในการรักษาด้วย Ionto มีอยู่ด้วยกันหลายชนิด คือ วิตามิน A วิตามิน E และวิตามิน C คุณสมบัติของวิตามินแต่ละชนิดจะแตกต่างกันดังนี้ วิตามิน A จะช่วยรักษาสิว บำรุงผิวหน้าให้ขาว และกระชับรูขุมขน ลบรอยเหี่ยวย่น ความหมองคล้ำ และรอยดำที่เกิดจากสิว แก้ปัญหาของสิวอุดตัน วิตามินซีจะช่วยกระชับรูขุมขน ช่วยฟอกสีผิวให้ขาวเนียนใส และเนียนนุ่มดูอ่อนกว่าวัย วิตามิน E จะช่วยรักษารอยดำที่เกิดจากฝ้า กระ ลดการเกิดสีของเม็ดสีผิวหนัง ทำให้หน้าขาวใส